แอบวิ่งในไทย หากขายราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับรองเลยผลิตไม่ทันแน่นอน ตลาดรถยนต์เมืองไทยกำลังก้าวไปสู่ความเปลี่ยนแปลงพอสมควร โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี ที่มีความยาวตัวถังสั้นกว่า สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร ราคาจำหน่ายล้านต้นลงไป จะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมาก แต่ขณะเดียวกันตลาด เอส ยู วี ที่ยังมีคู่แข่งไม่มากนัก คือ เอส ยู วี ความยาว สี่จุดสาม เมตร ห้า ที่นั่ง ราคา หกแสน ถึง แปดแสน กว่าบาท คำตอบคือ ยังไม่มีผู้กล้าจากญี่ปุ่นรายใด ที่จะพัฒนา เอส ยู วี ความยาว สี่จุดสาม เมตร ในราคาไม่เกิน แปดแสน บาทมาจำหน่ายในไทยสักที สาเหตุคงจะมาจากผู้ผลิตรถญี่ปุ่น ต้องการเจาะตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางไว้ก่อน เนื่องจาก เอส ยู วี ขนาดกลางมันสามารถทำราคาจำหน่ายได้ค่อนข้างสูง สามารถทำกำไรได้มากกว่า เอส ยู วี ราคาถูกนั่นเอง และที่สำคัญยิ่ง เอส ยู วี ที่มีขนาดเล็กลงไป คนไทยก็คาดหวังราคาที่ต่ำกว่านั้นเยอะมากเช่นกันครับ ในวันนี้จึงมีเพียงแค่ เอ็ม จี ZS ที่ครองตลาด เอส ยู วี ความยาว สี่จุดสาม เมตร ราคาไม่เกิน แปดแสน บาทไปยาวๆ และเชื่อว่าภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะต้องมีค่ายรถญี่ปุ่นค่ายใดค่ายหนึ่งทำออกมาสู้กับ เอ็ม จี ZS เพียงแต่ว่าอาจต้องรอเวลาในการพัฒนาและควบคุมต้นทุนการผลิต ให้สามารถทำราคาป้วนเปี้ยนชนกับ เอ็ม จี ZS ได้ ล่าสุดจู่ๆก็มีรถปริศนาที่ไหนมาก็ไม่รู้วิ่งในเมืองไทย เมื่อดูภาพก็ต้องร้องอ๋อ นั่นก็คือ hyundai creta รุ่น Minor Change ที่เป็นรถโปรโตไทป์จากโรงงานอินโดนีเซียนั่นเอง ขอบคุณรูปภาพดีๆจาก Facebook ทรงเกียรติเปียศักดิ์ที่เป็นคนแอบถ่าย Creta คันนี้ครับ ความเปลี่ยนแปลงของ Creta Minor Change ก็คือจะมีการออกแบบใบหน้าใหม่ ว่ากันว่าจะออกแบบด้านหน้าให้ละม้ายคล้ายคลึงกับฮุนไดทูซอนโฉมใหม่ ที่ดูแล้วน่าจะถูกจริตคนไทยและชาวอินโดพอสมควร และที่ต้องลุ้นกันก็คือลายล้อ ล้ออลลอยเนี่ยมันดีไซน์จืดๆ ไม่รู้ว่ารุ่นที่จะมาขายไทยเนี่ยจะมีดีไซน์ที่มันสวยกว่านี้หรือเปล่า จากการสอบถามผู้แอบถ่ายเขาบอกว่ารถคันจริงเนี่ยก็มีความยาวเทียบเท่ากับ เอ็ม จี ZS เมื่อดูด้วยตาเปล่า โดยตัว Creta Spec เมืองนอกเนี่ยเขามีความยาว สี่พันสามร้อย มิลลิเมตร เป๊ะๆ โครงสร้างตัวรถจะออกแนว เอส ยู วี ทรงกล่องมากกว่าเป็น เอส ยู วี ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวเหมือนกับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม หรือ Nissan Kicks นั่นเอง แต่ถ้าให้เทียบ เอ็ม จี ZS คงต้องรอคันจริงว่ามันจะมีเนื้อที่ด้านหลังที่ใหญ่โตกว่าหรือแคบกว่าแค่ไหน แต่ถ้ามองจากตาเปล่าจากภาพรถที่ขายในต่างประเทศ คิดว่า เอ็ม จี ZS น่าจะใช้คำว่าน่าจะมีพื้นที่วางขามากกว่า Hyundai Creta ครับ Hyundai Creta Minor Change จะเตรียมขึ้นสายการผลิตในอินโดนีเซียช่วงสิ้นปีนี้ ก่อนที่จะเปิดตัวในไทยอย่างเร็ว สิ้นปีนี้หรือมิก็ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นที่ยืนยันได้คือ จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน Smart Stream ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ถ้าในอินเดียจะให้กำลัง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยประมาณ สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ สิบสอง วินาที ในรุ่นเกียร์ ซี วี ที ก็ถือว่าเป็นจุดขายของรถคันนี้พอสมควรถ้าเทียบกับ เอ็ม จี ZS นะครับ และถ้าในเมื่อโรงงานจากอินโดนีเซียใส่สเปคเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร และน่าจะจับคู่เกียร์ออโต้ ซี วี ที นั่นหมายความว่าคู่แข่ง Hyundai Creta ในไทยจะหนีไม่พ้น มันต้องชนกับ เอ็ม จี ZS หนึ่งจุดห้า ลิตร นั่นเอง เพราะว่ารถมันเป็น เอส ยู วี ทรงกล่องเหมือนๆกัน มิติตัวรถก็แทบจะเท่ากันเลย ความจุเครื่องยนต์ก็ยังเท่ากันอีก มันเลี่ยงการเปรียบเทียบไม่ได้อยู่ดีครับ แข่งกันโต้งๆเนี่ยแหละ นั่นทำให้ Hyundai Thailand อาจจะต้องเกรงสักนิดหน่อย เพราะว่าถ้ามันแข่งกันโต้งๆแบบเนี้ย ผู้คนอาจจะต้องมาเทียบคุณค่าของแบรนด์กัน ถ้าเทียบกันตรงๆในระดับโลก แบรนด์ Hyundai เหนือกว่า เอ็ม จี หลายปีแสงเยอะ แต่นี่คือประเทศไทยยังไง การรับรู้ของแบรนด์หรือว่า Brand Awareness ของ เอ็ม จี ย่อมมีมากกว่า Hyundai อย่างแน่แท้ เนื่องจาก เอ็ม จี มีการขยายศูนย์บริการเยอะแยะตะแพะแปดไปหมด และมีจำนวนรุ่นที่ทำตลาดอย่างต่อเนื่องมากกว่า ดังนั้นความได้เปรียบของ Hyundai ก็คงหนีไม่พ้นคุณภาพสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือในระดับโลกโดยดัชนีวัดต่างๆ สมรรถนะของระบบส่งกำลังที่มีแนวโน้มว่าจะดีกว่า เอ็ม จี ZS อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้น่าจะชดเชยด้านการรับรู้ของแบรนด์ของ Hyundai ในไทย แต่อย่างไรก็ตามการต่อสู้ของ Hyundai Creta ในประเทศไทย ต้องดูในภาพรวมหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของการวางแผนผลิตภัณฑ์ การตั้งราคา และการทำตลาด การประชาสัมพันธ์ แน่นอนว่าโดยเฉพาะการตั้งราคาจำหน่ายเป็นสิ่งที่วัดชะตาชีวิตของรถคันนี้ได้เลย ว่าจะเกิดหรือรุ่งในประเทศไทยกันแน่ ปัจจุบันรุ่นที่ขายดีที่สุดของ เอ็ม จี ZS คือรองท็อปราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากจะให้ขายดีเลย ครีต้าควรจะมีราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในตัวท็อปไปเลย หรือบวกลบน่าจะขายราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเทียบกับค่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์มากกว่า แบบไม่เกินจากนี้ไปมากนัก ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เช่นกัน เพราะว่าในช่วงเวลาสิ้นปีนี้ก็น่าจะเป็นถึงเวลาของฮาวาโจเลียนที่น่าจะถล่มราคาจำหน่ายกันอย่างแน่นอน เชื่อว่าราคาโจเลียนเนี่ยน่าจะตั้งราคาตัวท็อปประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ไปจนถึงไม่เกิน เก้าแสนห้าหมื่น บาท เพราะชื่อชั้น Great Wall Motor เนี่ยก็น่าจะทำราคาและต้นทุนได้ประมาณนั้นครับ ส่วนรายละเอียดความคืบหน้าต่างๆของ Hyundai Creta เวอร์ชันจำหน่ายเมืองไทย จะเป็นเช่นไรต้องติดตามข่าวกันให้ดีนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ